สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล 大家好 วันนี้จะมาทำปลาราด ปลาทอดจากปลากระพงทอดนะคะ ทอดน้ำปลา แล้วก็อันนี้คือหมักไว้ก็จะมีน้ำปลาแล้วก็น้ำน้ำตาลทรายแดงแล้วก็พริกไทยนะคะนี่ก็หยิบจอที่魚咧就有魚露有啊啊啊黃砂糖啊紅砂糖嘅。啡色嗰啲糖咧嚇，咁啊醃咗有魚露啦，有胡椒粉嘅，醃咗一陣嘅，咁啊整乾佢啊，倒走啲汁佢，แล้วก็จะเทน้ำออกนะ เทน้ำน้ำน้ำปลาออกนะคะ น้ำที่เราหมักเทออกนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่แป้งจ้ะ วันนี้นำเสนอ อ่า ปลากระพงสามรสนะคะอันนี้เป็นมะม่วงซอยนี่มองโกซี่อ่ะมองโกซี่อ่ะเราทำน้ำจิ้มน้ำน้ำน้ำสามรสไว้แล้วนะคะ น้ำก็จะมีอะไรมั่ง ก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ อ่าพริกขี้หนูซอย แล้วก็จะมีหอมซอยนะคะนะพูดง่ายๆว่าน้ำปลาหวานนะกัน น้ำปลาหวานนี่น้ำปลาหวานนี่ตัว有咩汁咧？呢度要嚟淋呢啲魚嗰度嘅啊，炸完之後仲要淋噶嘛，整啲芒果絲落去就好好食噶，大家啊！呢度有啊魚露啦、黃糖、泰國黃糖啦，仲有呢個酸子汁、酸子汁有啊辣椒啦，有乾蔥啦嚇。咁啊炸炸好啲魚咧，就要淋嚟上嚟，就好好食噶啦。咁啊炸炸魚之前咧，就要整嗰啲誒粉，搽啲粉落去嘅。เราจะมาทาแป้งนะคะเราทาแป้งก็ใส่โรย ทาแป้งเข้าไปในตัวปลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดจ้า ใส่แป้งนิดหน่อยนะคะ ใส่ไม่เยอะจ้ะ落少少粉落去，搽落去啊，少少粉啊，ทานิดหน่อยนะคะ ทานิดหน่อย โอเค เดี๋ยวจะมาทอดนะคะ โอเค ทานิดหน่อยพอโอเค เราเตรียมทอดเลยนะคะ ใส่กระทะก็มาจุนเปจาละใส่น้ำมันเข้าไป整啲油落去啊！
โอเค น้ำมันประมาณนี้พอ พอนะคะ พอแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ตั้งตัวอาจารย์ล่า โอเค น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ฟองเราเฮ้ยละ หยิบละที่เอา ที่เอาหยิบละ ฟองเราเฮ้ยจ้า โอเค ขอเวลาทอดแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นสีการจ้าจ้าเลยสินะ โอเค พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ทอดอีกด้านหนึ่งเลยจ้า โอเคจ้า ทอดเสร็จแล้วนะคะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวมาทำการราดเลยจ้า มาแล้วจ้า ราดเลยนะคะ ลำที่จับเราเฮยละ โอเค ลำที่จับเราเฮยละ ราดลงไปเลยนะคะ โอเค ตามด้วยมะม่วงนะคะ มะม่วง มะม่วงซอย ใส่มะม่วงซอยเข้าไปนะคะ โอเค ตามด้วยผักชี ผักชีโรยนะคะ โอเค ปลาสามรสของเราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้า โอเค 搞掂啦，大家食飯啦，กินข้าวจ้า ไปแล้วจ้า bye bye จอยกิน大家 bye bye。